สำหรับคนที่กำลังสงสัยว่าคนที่เข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับในชีวิตคุณในช่วงเวลานี้เนี่ยเขาเข้ามาจีบคุณหรือเปล่าหรือว่าอย่างไรหรือเราคิดไว้เองอ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูพลังงานกันสับสดๆกันนะคะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยสิขอดูพลังงานของเขาหน่อยนะคะโอ้โห ไม่จีบไม่รู้จะว่ายังไงแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ ถามว่าเขาจีบคุณอยู่ไหมจีบอยู่นะสิโอ้โห ชัดไม่รู้จะชัดยังไงอยู่แล้วนะมาเปิดไพ่ทำไม ดูจากพลังงานตรงนี้เขาจีบคุณจริง ๆ ค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย มีความหลงรักหลงใหลคลั่งไคล้คลั่งรักคุณหนักมาก สิ่งที่เขาทำต้องบอกเลย เขาตั้งใจจะจีบคุณค่ะนะ ทุกเรื่องที่ทำลงไปยังไม่เข้าใจอีกเหรอรักเธอจะให้ไปหลงใครอะไรอย่างเงี้ยนะดูจากพลังงานตรงนี้นะถามว่าจีบไหมก็จีบนะสิเฮ้ยเขาสนใจคุณมาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่รู้หรือไง สนใจมาตั้งนานแล้วแอบชื่นแอบชอบแอบชมแอบส่องนะแอบมองมาตั้งนานแล้วจ้านะเพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาตั้งใจจะจีบคุณจริงๆค่ะ